ถ้าผมตกผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ๊ยตกแล้ว จึ๊บ จึ๊บอ่า จึ๊บ จึ๊บเอ้ยผมตกอ๋อ อืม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  อุ้ยผมติดผมติด ช้าแล้ว ผมเปิดเพลงไม่ได้นะครับแล้วติดลิขสิทธิ์ ฟึบ ชึบ อึ๊บอึ๊บ ว่ายหล่นอีกแล้ว อืม ผมเล่นกากนะครับปกติผมจะเล่นในคอมไง แต่ว่าผมอยากมาลองเล่นในโทรศัพท์กันบ้าง อีอี ชึบ ชึบ อ้ายหล่นอีกแล้ว ชึบ พอ ชึบ ชึบ อืม เหลือตาย อ๋อ ผมว่าผมว่าเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่า แล้วผมไปเซิร์ฟนี้ดีกว่า จิ๊บ ยาว โอเคผมมาเซิร์ฟนี้ละอู้ มาเซิร์ฟมาถึงผมก็ มาถึงเขาก็นับเวลาหมดเลยเหรอครับเนี่ย เอียตาย แล้วผมจะรอให้เวลามาหมดนะ เฮ้ย เฮ้ยทะลุได้ด้วยครับ โห ตายครับเล่นกันต่อ โอ้ยผมตายแล้วโอ้ย อืม แป๊บแป๊บ ผมยังไม่เลิกเนาะผมยังไม่เลิกนะ เอ่อผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ อะจุ๊บ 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 เอออ่า ผมมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เลยอ่ะ อืม เพราะว่ามันสีแดงนะครับผมก็งงว่า ตรงไหนมันแบบ ชิบ อ้าตายอีกแล้ว อืม เขาทำให้เขาทำให้ผมกระโดดสูงขึ้นเหรอ วู้ เฟี้ยวสุดๆเลยค่ะอึก อืม จุ๊บจุ๊บกระโดดได้แล้ว ชุบ เออ ชุบ อะชุบ เยอะตายผมตายอีกแล้ว อ่าผมจะใช้สมาธิแล้วนะครับ โอ้ตายแล้วอืม อร่วง ถ้าผมพูดเยอะไปหน่อยผมก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เท่าไหร่เลย อ่า ชึบ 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 เออ ก็เพียงไว้เท่านี้นะครับ ผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย